พบกับ Moto View Channel นะครับวันนี้เป็น EP ที่สามนะครับสำหรับเจ้า NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ RR คันนี้นะฮะ ครั้งก่อนผมบอกว่าจะพาไปขับรถเล่นนะครับ ตอนแรกก็จะทำคลิปแล้วล่ะ เอารถออกไปเติมน้ำมันนะครับ ประมาณสิบกิโล ผลปรากฏว่า แบตเตอรี่หมดนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องแบตเตอรี่กับรถ สองจังหวะหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีที่มีวาล์วไฟฟ้านะครับ นะครับตระกูล NSR นะครับ แล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับ ที่ต่างค่ายกัน เจ้า NSR นะครับตระกูล Honda คันนี้นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องแกะชุดนี้ออกนะครับ นะฮะแล้วก็ทำการเปลี่ยน แต่อาการนะครับอาการที่เกิดขึ้น นะครับที่เห็นได้ชัดเลยนะครับสำหรับ รถที่ใช้วาล์วไฟฟ้านะครับสองจังหวะ รุ่นนี้นะฮะแล้วก็รุ่นอื่นๆที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับพวก ที แซด เอ็ม นะฮะ นะครับที่เป็นวาล์วไฟฟ้านะครับต้องใช้แบตเตอรี่ในการทำงาน ช่วยนะฮะ ครับ เมื่อกี้สะดุดนิดนึงนะฮะกล้องไม่มีขา ตั้งกล้องครับวันนี้หาไม่เจอ อืม อาการที่พบนะครับขี่มาแล้วแบตเตอรี่มัน มันบวมแล้วมันก็ คือไม่ชาร์จ นะครับเอาง่ายๆว่า แบตเตอรี่ไม่ชาร์จนั่นแหละ นะครับตัวชาร์จไฟร้อนจัดเลยฮะ แผ่นชาร์จ นะครับแล้วก็ตัว servo motor ที่ใช้เปิดปิดวาล์วเนี่ยก็เริ่มมีอาการผิดปกติเสียงของเครื่องยนต์ก็แปลกๆนะครับ ที่รู้ตัวอีกทีก็คือตอนจอดนะครับจอดรถแล้ว นะครับ มาเปิดสวิตช์ไฟไม่ติด ครับ แล้วก็สตาร์ทขี่ สตาร์ทปึ้งติดครับขี่วาล์วไม่เปิดนะฮะอืด ด้วยน้ำหนักของตัวรถก็เยอะอยู่แล้วนะครับแล้ววาล์วยังไม่เปิดอีกนะฮะในรอบกลางๆนี่แทบแหม อืดพอสมควรนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่ที่ตัวเก่านะครับมันบวมนะครับมีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ครับก็เป็นตัวแบตเตอรี่ตัวเก่านะครับที่เกิดความเสียหายนะครับระหว่างการใช้งาน ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ปึ๊บปรับแสงขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ตัวนี้ติดรถมานะครับ ก็บวมฮะ ชาร์จ ใช้มัลติมิเตอร์วัด <coughs> ขออภัยครับ ใช้มัลติมิเตอร์วัดแล้ว ไม่มีแรงดัน นะฮะ แรงดันหายหมดเลยนะครับ ตัวนี้ซื้อมาใหม่นะครับ เป็น ไฮเปอร์ ราคาสามร้อยหกสิบบาท นะครับ ไฮเปอร์ สามจุดศูนย์ แอมป์นะฮะ ขนาด สามจุดศูนย์ แอมป์นะครับ ที่เรามาเปลี่ยนครับใช้อยู่ตอนนี้ ไงทดลองนะครับ พรุ่งนี้ผมจะขับไปเติมน้ำมัน เดี๋ยววันเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ให้รถมันสมบูรณ์แล้วเราค่อยไปขับรถเล่นกันนะครับ คลิปนี้ก็คงต้อง จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ